สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่เปี่ยมสุขนะครับห่างหายกันไปนานสำหรับการอัพคลิปลงคลิปนะครับวันนี้มาทำให้ดู ว่าไผ่บงหวานอายุกอ 1 ปีมันจะหน้าตายังไงนะครับ สำหรับ ท่านที่ดูแลอย่างดีนะครับ ไผ่บงหวานอายุ1 ปีของท่านจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนท่านที่ปลูกแล้วเทวดาดูแลให้นะครับ ก็จะได้แค่ประมาณนี้ ถ้าดูแลเองจะได้ดีนะครับ อย่าไปฝากเทวดาเทวดาไม่เคยปลูกต้นไม้นะครับ ครับแล้วเราจะสางกอได้เมื่อไหร่อย่าไปนับเดือนนับปีนะครับให้ดูหน้าตาของไผ่เป็นหลักก็คือให้มีลำขนาดประมาณสัก เส้นผ่านศูนย์กลางลำเท่ากับเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทเนี่ยอย่างน้อยต้อง3 ลำขึ้นไปถึงจะสางกอได้นะครับ เนี่ยก็คือแปลงตัวกอตัวอย่างของเราที่อายุกอ1 ปีนะครับ จากก็ปลูกไผ่แล้วก็ปลูกกล้วยแซมเข้าไปด้วยนะครับ เนี่ยครับก็สลับไประหว่างไผ่กับกล้วยนะครับ โดยให้กล้วยเนี่ยเขาเหลื่อมมาด้านหน้านิดนึง ไผ่ปลูกระยะ4 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ ระหว่างแถวของจ่าเนี่ยห่าง4 เมตรนี่นะครับ ระหว่างแถวห่าง4 เมตร ระหว่างกอ ห่าง2 เมตรนะครับแบบนี้2 เมตรแล้วก็ เอากล้วยมาสับหว่างไว้นะครับ สังเกตได้ว่า ไผ่จะขึ้นได้ตรงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะขึ้นได้สูงนะครับลำก็จะค่อนข้างตรงเพราะว่าจะ ยืดตัวขึ้นหาแสงนะครับ ตอนนี้ป้ากล คนเดิมนะครับ ป้ากลคนเดิม ดาราประจำไร่ออกทุกช่องนะครับเนี่ยป้ากลเนี่ยออกทีวีทุกช่อง3 5 7 9 11ออกมาหมดแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ป้ากลกำลังสาธิตการสางกอให้ดูว่า ไผ่อายุกอ1 ปีเนี่ย เขาสางกอกันแบบไหนจากที่จ่าเคยสอนไว้ว่า ลิดกิ่งที่ ลิดแขนงทิ้งนะครับที่ต่ำกว่าระดับสายตาเนี่ยลิดทิ้งทั้งหมดเลย นั่นคือไผ่ที่ โตเต็มที่แล้วนะครับก็คืออายุสักประมาณ2 ปีขึ้นไป นะครับ หน่อไม้ตัดออกเลยป้าหน่อไม้ตัดออกได้เลย ตัดออกได้เลย ตอนนี้นะครับถ้ายังมีหน่อไม้หลงเหลืออยู่ตัดออกได้เลยนะครับที่ความยาวยังไม่เกินเมตรนะครับ ตัดออกได้เลยนะครับ <coughs> เพราะว่าสังเกตดูแล้วเนี่ยลำต้นเขาก็มีเยอะนะครับพอมีเยอะแล้วเนี่ยมันก็เพียงพอสำหรับที่จะสร้างหน่อได้ละ เหมาะสมที่สุดเลยนะครับก็คือ5 ลำถึง6 ลำนะครับจำนวนลำแม่ในกอเนี่ยควรที่จะมี5 ถึง 6 ลำ แต่ถ้าการเจริญเติบโตเป็นได้ไม่ดีนักนะครับ มีแค่2 ลำ 3 ลำใช้ได้แล้วนะครับให้ขนาดได้ แบบที่จ่าได้แนะนำไว้นะครับ <coughs> ที่ขนาดสักประมาณเท่าเหรียญ5 บาท 10 บาทนะครับสัก2 ลำถึง3 ลำขึ้นไปเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น กอที่อายุ2 ปีนะครับจะลิดแขนงสูงขึ้นมาหน่อยก็คือ ที่ประมาณ ต่ำกว่าระดับสายตาลงมาก็คือประมาณเมตรครึ่งลงมานะครับแต่ถ้าเป็นกออายุ1 ปีแบบนี้ จะสังเกตได้ว่า แสงแดดเนี่ยยังสามารถส่องลงมาถึงบริเวณด้านโคนซึ่งนะครับ กิ่งแขนง แล้วก็ใบนะครับสามารถที่จะได้รับแสงเมื่อเขาได้รับแสงกระบวนการสังเคราะห์อาหารมันสามารถเกิดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแปลงที่อายุประมาณ2 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย เขาจะบังแสงกันเอง ใบที่จะได้รับแสงก็คือใบที่จะอยู่ด้านบนเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับใบที่อยู่ด้านล่างเกิดจะไม่มีประโยชน์อะไร จึงแนะนำให้ตัด แต่งกิ่งออกตั้งแต่ต่ำกว่าระดับสายตาลงมาแต่ในกรณีที่แปลงอายุน้อยก็คือแปลงอายุ1 ปีเนี่ย แสงยังลงถึงโคนนะครับพอลงถึงโคนปุ๊บ ใบด้านล่างก็ได้ทำงานด้วยเพราะฉะนั้นเขาเกิดแล้วมีประโยชน์ก็ต้องเอาไว้นะครับเอาไว้ก็คือทำให้เขามีใบเยอะที่สุดนั่นแหละ ไผ่จะออกหน่อเยอะเมื่อไรก็คือ ทันทีที่ใบกลับมาเยอะนะครับ ใบกลับมาเยอะและ เขียวเข้มนะครับจนลักษณะ แบบนี้นะครับ ใบที่เขียวเข้มจนถึงดำแบบนี้นะครับ เขาจะกลับมาออกหน่ออีกครั้งหนึ่ง นั่นนะครับต้องรอให้ไอ้พวกน้องๆที่ขึ้นไป แล้วยังไม่เกิดใบนะครับเกิดใบทั้งหมดแล้วถึงจะสร้างหน่อต่อ <coughs> เนี่ยครับประมาณ2 ข้อตานะครับ นับจากข้างล่างขึ้นมา เขาจะลิดแขนง ทิ้งทั้งหมดนะครับ ยิ่งทำในขั้นตอนที่ยังเป็น หน่อไม้ตุมๆอย่างเงี้ยครับยิ่งทำง่ายเอาปะกนเลื่อยให้หน่อย เนี่ยครับ มันจะทำง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีขยะรกสวนเราเพราะฉะนั้นถ้าลิในขั้นตอนนี้จะดีมากๆครับ แล้วถ้ามันยาวกว่านี้สักหน่อยนึงก็สามารถเอาเก็บรวบรวมแล้วก็ไปแกงเปิดได้นะครับไปทุบๆแล้วก็ต้มใส่ใบยะนางได้ นี่ครับกอที่ หน้าตาที่เราสางกอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกอนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด2 4 6 8 9 ลำ ไม่เป็นไรเยอะหน่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาแบ่งขุดเอาไปทำต้นพันธุ์บ้างก็เป็นรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงไร่เนาะ ก็มันจะมีรายได้ทุกๆอย่างทุกๆขั้นตอนแหละครับ การสางกอก็สามารถทำให้มีรายได้ได้นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะใส่ขี้วัวนะครับกอละ1 กระสอบ นะครับขี้วัวตอนนี้เราเตรียมไว้ละ กอละ1กระสอบนะครับ พอเราใส่ขี้วัวกอละกระสอบเรียบร้อยนะครับเราจะใส่แกบดำถมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง กอละ1กระสอบเช่นเดียวกันนะครับฝั่งนู้นกำลังใส่ขี้วัวนะครับน้องอิดกำลังใส่ขี้วัวให้ดู เมื่อเราใส่ขี้วัวเสร็จปุ๊บใส่แกบดำเรียบร้อยนะครับ แล้วเราให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์นะครับ การให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์มีข้อดีก็คือพื้นที่เนี่ยจะเปียกชุ่มทั้งแปลงเมื่อเปียกชุ่มทั้งแปลงแล้วเนี่ย รากของเขาเดินไปถึงไหน เขาจะกินอาหารได้นะครับเพราะว่าน้ำเป็นตัวทำละลายแร่ธาตุอาหารให้เป็นอาหารของพืชนั่นเองนะครับ ถามว่าถ้าเราให้น้ำในร่องน้ำแล้วเนี่ย เราไม่ต้องให้แบบสปริงเกอร์ได้ไหมไผ่เราจะออกหน่อนอกฤดูให้ไหมไม่ออกนะครับไม่ออก เพราะว่าเขาก็จะกินน้ำได้แค่ประทังชีวิตของเขาแค่นั้นเองถึงไม่ให้น้ำเขาก็อยู่ได้นะโดยการผลัดใบลดการคายน้ำออกลงไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำแบบสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ ในช่วงที่ จะใส่ขี้วัวเสร็จใส่แกบดำเสร็จ จะให้น้ำแบบสปริงเกอร์เนี่ยครับจะให้อยู่วันเว้นวัน ครั้งแรกนะครับให้ประมาณ40นาทีเลยนะครับ แล้วครั้งต่อๆไปก็จะให้อยู่ประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็จะให้ทีหน่อยก็คือประมาณ2วันครั้งหนึ่งนะครับคืออยู่ที่วันเว้นวันหลังจากนั้นนะครับ อีกประมาณ1เดือนนะครับหลังจากที่เราเริ่มให้น้ำเนี่ยหน่อไม้ก็จะเริ่มออกพอหน่อไม้เริ่มออกปุ๊บ เราตัดหน่อไม้ขายแล้วไม่ปล่อยขึ้นลำเลยนะครับตัดอย่างเดียวเลย ขึ้นมาเท่าไหร่เราตัดหมดเลยจะหน่อเล็กหน่อใหญ่เราตัดหมดเลยนะครับ แล้วในช่วงนั้นก็จะให้น้ำอยู่ประมาณ3วันต่อ1ครั้งนะครับ ให้ระยะเวลาเท่าเดิมก็คือประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะครับนี่ก็เป็น คร่าวๆวันนี้อยากจะมาแนะนำกันในเรื่องของการสาง กอนะครับสางกอของไผ่บงหวานไร่เปี่ยมสุขนะครับในช่วงที่เขาอายุได้1ปีซึ่งก็จะมี รายละเอียดที่ แตกต่างจากไผ่บงหวานที่อายุกอ2ปีหรือโตเต็มที่ไปแล้วนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดแตกต่างกันนิดนึงในเรื่องของ จำนวนลำที่ไว้นะครับหรือ แขนงที่เราจะตัดออกนะครับก็เป็นรายละเอียดนิดนึงซึ่งมันมีเหตุมีผลในตัวของมันนะครับ ครับวันนี้ก็มีมาฝากกันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าครับ ยังคิดถึงกันเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับ